ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เดินทางกำลัง on the way ไปชิคาโกนะคะจีจี้ขับนะคะ ไม่เหนื่อยใจ ผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ได้ทำให้ใครรักคนเข้าใจ ใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็จะมีเหตุผลของตัวมันเอง ตัวนางเอง บางทีนางก็จะบอกนางเยอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เพราะว่ากูรักมึงไงคะ แค่นั้นแหละค่ะ ไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไม ตอบฉันสิ ฟังไว้นะคะผู้ชาย ในเมื่อบางทีคุณสายตาวื้อว้าว้าวุ่นกับผู้หญิงหลาย ๆ คนรอบข้าง ผู้หญิงอาการหึงหวง ก็อย่าโกรธก็อย่าอะไรนะคะ จากผู้หญิงที่ชื่อคาเรนนีค่ะ หน้ามันมาก ระดับ10ทอดไข่ได้ เจ้าสมาร์เตอร์นี่กำลัง on the way ไปชิคาโกกันเฮ้อหันกอ อ่าฮะเจ้า โอเคเจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากเซนต์หลุยส์แล้วนะคะ ก็ชิลเรื่อยๆ ฟังเพลงสมัยเป็นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็รูดซิปกระโดมลงนิดๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของอิลลินอยส์แล้วนะคะ ก็ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใกล้ชิคาโกนะคะ อีกแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มนะคะ สุดลูกหูสุดลูกตานะคะ น่าจะปลูกข้าวโพดนะคะ เราสังเกตจากแท้งตรงโน้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องหาสามีแถวนี้แล้วกันนะคะ เราจะได้มาหักข้าวโพดกันนะคะ ดูสิคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ หาบ้านเจอไหมนู้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แวะทานอาหารกลางวันนะคะ ที่ Little ไซง่อนนะคะ ไทยเวียดนาม restaurant ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไม่อร่อยกูตบ นี่ค่ะอาหารน่ากินมากเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ คงจะอร่อยอยู่แหละ เพราะคนเต็มร้านเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยใช่ไหม เฝอกะ นี่ค่ะ ค่ะ ขอตัวไปเลือกอาหารก่อนนะคะ เสียเวลาค่ะ แกงต่างๆ อาจจะตอนแรกจะสั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ Chicken wing บอกรอ 15 นาที เอาไม่ค่ะ ทุกนาทีของฉันมีค่า ฉันควรจะไปถึงค่ำนะคะ ก็เลยสั่งอันนี้ค่ะ แต่คนจีน
谁管你呢？
ค่ะ อร่อยที่กันเลย
那你有没有今天有没有怀疑为什么今天要帮我解决我的问题？我有啊。然后你得出结论了吗？
รอตายแล้วค่ะ ยังไงคะ รสชาติที่กำลังจะชิมนะคะ ไทยไม่ไทย จีนฮะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวต่อก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาก อื้อหือ โอเค รสชาติของ ผงชูรส สปริงฟิลด์ อิลลินอยส์ ถั่วงอกนี่ ไม่ล้างค่ะมือ ฉันกินคนเดียว ตายคนเดียวอันนี้ โหกลิ่นมะนาวกับพริก กลิ่นใบโหระพา เส้นเยอะมาก เลิศ ไม่ตะเกียบแล้วกัน อยากได้พริกอีก ไม่มีพริกป่นอ่ะ ขี้เกียจถามมันละ ช่างมันกินแบบจืดๆ ไก่นุ่มมาก ไก่อบทำไมมันนุ่มอ่ะ แซ่บ หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย ล้อเล่นประชด แถวนี้นะคะ เป็นทุ่ง เป็นไร่ข้าวโพดอ่ะ สุดลูกหูลูกตาจริงๆ นี่เพิ่งจะเห็นเมืองเนี่ยค่ะ ขับมาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าได้เนาะ
พี่พิมพ์ชิมได้ไม่เผ็ดนะ
ช้อนอยู่ไหนวะ
เนื้อหมูก็นิ่ม ใช้ได้นะ
ก็ได้อยู่
อยู่กินแผงฝรั่ง
นี่ค่ะ ขอตัวไปกินก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะนาน บ๊ายบาย ใช่ค่ะ นะคะ ก็ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ขอเดินทางอีกนะคะ อีก3ชั่วโมงถึงค่ะ แค่ค่ะ บ๊ายบาย แล้วพี่กาย เจอกันที่ชิคาโก